สวัสดีครับผม Dod Nikhom พิจารณ์ครับ ตอนนี้เป็นพนักงานประจำครับและเป็นนักธุรกิจอินดีมด้วยครับ เมื่อก่อนนะครับผมก็มีปัญหาเรื่องของรายได้ไม่พอรายจ่ายครับต้องกดบัตรเครดิตออกมาใช้ครับ แทบจะทุกเดือนเลยก็ทำให้ติดหนี้บัตรเครดิตด้วยนะครับพอมีดีมเกิดขึ้นเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้ก็เลยสนใจครับ สิ่งที่ทำให้ตัดสินใจเนี่ยครับง่ายมากนะครับก็คือเรื่องของเงินฮะก็คืออยากได้เงิน เมื่อศึกษาแผนรายได้แล้วเนี่ยก็คือดีมากๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจเนี่ยก็คือในตัวของผู้บริหารครับคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านครับผมเป็น FC รายการอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยคือมาหลายปีมากๆก็เลยทำให้ผมมั่นใจนะครับและตัดสินใจ เป็นสมาชิก กับอินดีมครับ โอ้เยอะมากๆเลยครับก็อย่างแรกนะฮะก็คือได้เงินนะครับได้เที่ยวครับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับได้รู้จักผู้คนใหม่ๆครับได้พัฒนา mindset นะครับว่าคนสำเร็จเนี่ยเขาคิดกันแบบไหนครับ ก้าวต่อไปนะครับผมจะขึ้นตำแหน่ง Director ที่นี่ให้ได้นะครับภายในปี 2564 นี้แน่นอนครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ กำลังต้องการรายได้การอาชีพแล้วกำลัง สงสัยอยู่ยังไม่แน่ใจนะครับก็ต้องบอกว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีความกลัวแบบพี่ๆเลยไม่มีประสบการณ์มาก่อนนะครับไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงแต่เมื่อได้เข้ามาศึกษาได้มาลงมือทำเรามีระบบเรามีทีมซึ่งเราไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องนี้แค่เข้ามานะครับแล้วก็ศึกษางานตามระบบเนี่ยพี่สำเร็จได้แน่นอนนะครับ สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับเข้ามาเป็น partner กับบริษัท Indeem สามารถที่จะติดต่อสมาชิก Indeem ได้ทุกคนเลยนะครับหรือคนที่แชร์คลิปนี้ให้กับคุณพี่ๆเหล่านั้นนะครับจะพาคุณปลดหนี้แล้วก็มีรายได้พวกเรายังมีพื้นที่ดีๆสวยๆรอพี่ๆน้องๆอยู่ไว้มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมและสมาชิก Indeem รอพี่ๆอยู่ขอบคุณครับ